สวัสดีด้วยครับผม JUMBOH GUITAR FIRE ครับผมวันนี้นะครับนี่ครับเราอยู่กันที่ รังสิตนะครับแถวแถวรังสิตเลยแล้วกันนะครับนี่เลยนะครับใครที่จะนัดรับนะครับนะกีตาร์ไม่ว่าจะเป็น PRS นี่พร้อมกระเป๋าเลยนะครับหรือว่าจะเป็น Suhr USA ตัวนี้เลยนะครับนี่กับพร้อมกระเป๋าพร้อมใบเลยนะครับโอ้โหเรียกได้เลยว่า แจ๋วมากๆเลยแหละสภาพนะครับนัดรับได้เลยฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ นะขอเป็นพรุ่งนี้ก็ได้เนาะพรุ่งนี้เช้าๆสายๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าคืนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนอนก่อนนะครับ <laughs> โอ้โหขี่รถหาที่หาทางอะไรกันทั้งวันเลยนะครับนะอ่ะนี่นะครับ ใครจะซื้อกับเรานี่นะครับนี่ครับเราพักอยู่ที่นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับนะเร็วๆนี้นะครับก็จะพบกับเราในรูปแบบใหม่นะครับซึ่งก็จะมีการบริการ set up กันอยู่ที่แถวแถวรังสิต นะครับรังสิตก็ตรงพวกอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อว่าอะไรนะแถวๆเนี่ยเนาะเดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกันเนาะแต่ว่าอยู่แถวแถวรังสิตเนาะตรงอะไรอ่ะคลองเพลงคลองหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย นะครับใครที่อยากจะเอามาให้ set up ได้เลยนี่ครับเดี๋ยวเราจะจัดการโต๊ะ set up อะไรของเราแบบว่าเต็มสูบเต็มรูปแบบกันเลยครับบริการก็แบบใกล้ๆกันเลยนี่ครับนะพบกับ รูปแบบใหม่สำหรับ JUMBOH GUITAR FIRE ได้เลยนะครับนะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองใกล้ๆนะครับใครอยู่ในตัวเมืองกรุงเทพก็ออกมาตรงรังสิตนิดเดียว ใครอยู่อยุธยาก็เข้ามาได้รังสิตนะมันเป็นเขาเรียกว่า แถวแถวชานเมืองแล้วกันเนาะเรียกว่าชานเมืองแล้วกันคือเข้าออกได้สบายผมก็ไปพิโลกกลับบ้านหรือไปทะเลหรือไปไหนกันเนี้ยก็คือสะดวกขึ้นทางด่วนได้เลยสบายๆเนาะ นี่ครับเลย บริการให้แบบถึงที่ถึงใจเลยครับส่วนใครที่จะเอามาแลก turn ได้เลยนะครับสมมุติว่าเอ้ยพี่ผมชอบ Suhr ตัวนี้จริงๆเลยพี่เอา Fender Gibson มา turn ได้ไหมหรือ PRS มา turn ได้ไหมได้ครับผมตอบได้เลยว่าได้ครับนะครับเอามา turn มาคุยกันราคายังไงไหวเท่าไหร่ยังไงคุยกันได้เสนอกันได้เลยเห็นไหมครับคุยง่ายเหมือนเดิมครับคุยง่ายเป็นกันเองเหมือนเดิมเลยนะครับไหวเท่าไหร่จบที่เท่าไหร่ก็ ว่ากันไปได้เลยนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณน้องๆทุกท่านเลยแล้วกันนะครับที่อุดหนุนผมแล้วก็ทำให้ผมได้เรียกว่ามีวันนี้ก็เพราะพวกพี่ๆนั่นเอง หรือว่าพวกน้องๆอะไรเงี้ยช่วยกันอุดหนุนผมแล้วก็ทำให้ ธุรกิจของผมเนี่ยเติบโตและคราวนี้ผมก็จะตอบแทนทุกๆท่านเลยนะครับอย่างเต็มความสามารถ set up ก็จะ set up ให้แบบดีๆเลยนะครับเดี๋ยวจะเอา amp เอาอะไรมา set up กันแบบดีๆเลยนะครับแล้วก็เรียกว่า กรุงเทพมหานครไม่ต้องส่งไปพิโลกแล้ว คือคุณมาที่รังสิตวันเดียวชั่วโมงเดียวไม่ถึงวันดินะครับสมมุติว่าคุณอยู่เอกมัยอย่างเงี้ยขี่รถมารังสิตก็ได้ แป๊บเดียวชั่วโมง2ชั่วโมงคุณได้รับของคุณได้รับการ set up เอฟเฟกก็เหมือนกันนะครับ ได้รับของได้รับการ set up แบบ ทันทีเลย สมมุติว่าคุณอยากจะเอามาให้ set up ตอนเช้า และจะใช้งานตอนเย็นอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เราก็จะจัดให้แบบนี้เลยเห็นไหมครับไม่ต้องส่งไปพิโลกแล้วนะครับ <laughs> มันไกลนะครับเข้าใจดีนะครับนะ เพราะว่าเราก็เรียกว่าทำเพื่อทุกคนเลยล่ะนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ยังรักในเสียงกีตาร์ของ JUMBOH GUITAR FIRE เหมือนเดิมเนาะนี่เราก็ถ่ายให้ดูสภาพไปเนาะคุยกันไปสัพเพเหระแล้วกันนะครับนี่นะครับนี่คือ การบริการหรือเรียกว่ารูปแบบใหม่ของ JUMBOH GUITAR FIRE ซึ่ง ก้าวมาอยู่ในกรุงเทพมหานครนะเป็นครั้งแรกนะครับในการ เปิด เป็น shop กีตาร์เนี่ยเรียกว่าเปิดเป็น shop กีตาร์เล็กๆแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วเป็นที่ที่ผมอยู่นี่คือรีสอร์ทนั่นเองนะครับ รีสอร์ทนะครับชื่อว่าอะไรนะ The Loft The อะไรสักอย่างนะจำชื่อไม่ได้นะต้องขออภัยนะครับนะ ก็คือผมก็คือเช่าห้องนี่แหละนะครับเช่าห้องอยู่นี่แหละฮะนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมทำหลายๆอย่างว่าจะเป็นพวก แลกเปลี่ยนมือถือ iPhone Samsung อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คือซื้อขายแลกเปลี่ยนเหมือนกีตาร์เลยนะครับเหมือนกีตาร์เหมือนเอฟเฟกต์นี่แหละฮะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับโอเคจัดไปนะฮะใครอยากดูมาได้เลยครับผมนะเดี๋ยวผมปักหมุดให้หรือว่า ถ้าอยากจะมาไวๆก็โทรมาก็ได้เดี๋ยวผมจะได้ส่ง location ให้ อยู่ในกรุงเทพผมบอกได้เลยว่าไม่เกินชั่วโมงสมมุติว่าคุณอยากได้ cert ตัวนี้ไม่เกินชั่วโมงคุณได้เลย หรือว่าจะสะดวกเป็น Grab Bike อะไรอย่างเงี้ย ให้ไปส่งหน่อยที่นี่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถจะพูดคุยกันได้แบบว่าคือไม่ถึงวันนะพูดง่ายๆเนาะ แค่ชั่วโมง2ชั่วโมงคือคุณได้รับของเลย แล้วซื้อของกับผมก็แน่นอนครับรู้กันดีอยู่แล้วว่า ของดีแน่นอนไม่ต้องห่วงเนาะเราจับมาเรารับมานี่คือเราต้องคัดแล้วนะครับต้องคัดว่ามันต้องดีแล้วที่สำคัญคือ มันต้อง set up ด้วยนะ อันนี้สำคัญเนี่ยทุกตัวกีตาร์ทุกตัวผม set up กับมือผมเองเลยไม่ต้องห่วงครับผมเล่นง่ายสบายมือสายนิ่มนะครับเสียงก็นิ่งด้วยนะครับ Innovation ตรงเป๊ะไม่ต้องห่วงนะครับแต่ละโน้ตนี่ ทุกตัวนะครับนะอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะช่วงนี้เราอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับนะก็ มาได้เลย นะครับมาได้เลยใครอยากจะ set up แลกเปลี่ยนหรือว่าอยากจะเข้าคอร์ส set up 999 บาทก็อุดหนุนกันได้เนาะ ครับใครที่ชมผมมานานก็อุดหนุนกันบ้างก็ได้ไม่มีปัญหา <laughs> นะครับเพียง 999 บาทเนาะ หรือว่าจะมา set up ถึงที่ได้เลยนะแค่สอบถามมาได้เลยว่าพี่จัมโบ้โรงแรม The Park ไม่ใช่ The Loft The Park The Park อยู่ตรงไหนนะผมบอกได้เลยว่าอยู่แถวแถว รังสิต นะแถวแถวรังสิตแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่อซอยอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ นะครับก็ มาได้เลยครับยินดีต้อนรับเลยนะครับยังไงก็ฝาก JUMBOH GUITAR FIRE นะครับในสาขานี้ ไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะโอเคขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะทักมาได้เลยนะทักมาได้เลยคืนนี้ก็ได้หรือพรุ่งนี้เช้าก็ได้ทักมาได้เลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะกลับพิจิตรต่อไปพิจิตรต่อนะไปเตรียมตัวไปทำธุระโน่นนี่นั่นอีกเพียบเลย นะครับยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคจัดไปทักมาได้เลยครับผมเป็นกันเองครับทักมาคุยกันก่อนได้ทักมาสอบถามเบื้องต้นก่อนได้เนาะพี่ตัวนี้ผมไหวเท่านี้พอได้ไหมพี่ผมไหวเท่านี้พี่ตัวนี้ผมอยากจะจัดสดเลยอะไรเงี้ยเทิร์นอะไรเงี้ยได้เลยจัดไปครับโอเค